ท่านผู้ชมคะในช่วงนี้อยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบถึงหมายกำหนดการในพระราชพิธีบรรจุพระราชสรีรังคารนะคะ ซึ่งก่อนหน้า ช่วงนี้กำลังรอเสด็จพระราชดำเนินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาถึงนะคะ ในหมายกำหนดการนั้นนะคะเมื่อกระบวน เชิญพระราชสรีรังคารได้ยาตราถึงบริเวณหน้าประตูวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามแล้วนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจะเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระอุโบสถข้างพุทธบัลลังก์พระพุทธอังคีรสนะคะ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาประธาน พระอุโบสถ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรังคาร พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7และพระราชสรีรังคาร สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 และพระราชสรีรังคาร สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทอดผ้าไตร พระสงฆ์วัดราชบพิตร 30 รูปสดับปกรณ์ ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าพนักงานภูษามาลา เชิญพระอบพระราชสรีรังคาร สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ไปยังอนุสรณ์สถาน รังสีวัฒนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินตามทรงเชิญพระราชสรีรังคารลงในถ้ำศิลา และทรงปิดฝาถ้ำศิลา และเลื่อนเชิญเข้าสู่ที่บรรจุ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงวางพวงมาลาจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ ขณะนั้นชาวพนักงานประโคมสังแตรปีกลองชนะ ทหารกองกิตยศถวายความเคารพแตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี และเสด็จพระราชดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่งที่บริเวณประตูอนุสรณ์สถานวัดราชบพิตรที่ถนนอัสดาง แล้วจึงเสด็จพระราชดำเนินกลับ แล้วเจ้าพนักงานจะได้ปิดผนึกที่บรรจุพระราชสรีรังคารค่ะ
ครับนั่นก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการหมายกำหนดการในวันนี้นะครับ ที่ภายในอนุสรณ์สถานรังสีวัฒนาซึ่งจะเป็นที่ประดิษฐานพระราชสรีรังคารในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนั้น ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระราชสรีรังคารและพระอังคารของสมเด็จพระบรมวงศ์หลายพระองค์นะครับ ในสายซึ่งเป็นพระราชโอรสธิดา ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทและสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้านะครับ มีอาทิเช่น สมเด็จพระบรมราชปิตุลาธิบดี เจ้าฟ้ามหาวิชรุณหิตสยามกุฎราชกุมาร ซึ่งทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้าได้ทรงได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกในประวัติศาสตร์ชาติไทยหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ทรงเลิกธรรมเนียมวังหน้านะครับแต่น่าเสียดายที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตพระองค์นี้เสด็จสวรรคตเสียก่อนที่จะได้รับราชสมบัติโดยที่ประชวรสวรรคตเมื่อพระชนมายุเพียงแค่ 17 พรรษาเท่านั้นพระราชสรีรังคารได้ประดิษฐานอยู่ในอนุสรณ์สถานรังสีวัฒนานี้ในฐานะที่ทรงเป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ในสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้านะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีพระราชสรีรังคารของสมเด็จพระราชโอรสธิดาในสมเด็จพระศรีสวรินทร์อีกหลายพระองค์อาทิเช่นนะครับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าสมมติวงศ์วโรไทย กรมขุนศรีธรรมราชธำรงฤทธิ์นะครับ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์นี้ ได้ทรงกำกับราชการกรมมหาดเล็ก แล้วก็เจริญพระชนมายุยั่งยืนจนกระทั่งพระชนมายุพระชันษาได้18 ปีก็สิ้นพระชนไปเสียนะครับ อีกพระองค์หนึ่งที่อยู่ใน อนุสรณ์สถานรังสีวัฒนาเหมือนกัน คือสมเด็จเจ้าฟ้า หญิงวลัยอลงกรณ์ซึ่งในรัชกาลปัจจุบันทรงเป็นสมเด็จพระราชปิตุจฉาเจ้าฟ้าวลัยอลงกรณ์กรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธรนะครับ ได้ทรงเจริญพระชนยั่งยืนอยู่จนกระทั่งถึงรัชกาลที่ 8 จึงทรงดำรงฐานะในฐานะที่เป็นสมเด็จพระราชปิตุจฉาในรัชกาลที่ 8 และรัชกาลปัจจุบัน สิ้นพระชนในรัชกาลที่ 8 เมื่อปีพุทธศักราช 2481 เมื่อได้พระราชทานเพลิงแล้วก็ได้อัญเชิญพระราชสรีรังคารมาประดิษฐานไว้ในวัดในสุสานหลวงวัดราชบพิตรนี้นะครับและที่ สำคัญก็คือพระราชสรีรังคารในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกนะครับซึ่งมีพระนามเดิมในสมัยเมื่อทรงเป็นเจ้าฟ้าว่าสมเด็จเจ้าฟ้าชายมหิดลอดุลยเดช นเรศวรมหาราชาธิบดินทร์จุฬาลงกรณ์นรินทรวรางกูลสมบูรณ์เบญจพรสิริสวัสดิ์ขัตติยวโรพโตสุชาติคุณสังกาศเกียรติประกฤตลักษณะวิจิตรพิสิทธิบุรุษ ชนุตตมรัตนพัฒนศักดิ์อัควรราชกุมาร ได้ทรงรับสถาปนาเป็นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์แล้วเสด็จไปทรงศึกษาในประเทศอังกฤษไปทรงศึกษาวิชาฐานเรือในประเทศเยอรมนีได้เป็นนายพันเอกทหารบกและนายนาวเอกทหารเรือและเป็นราชองครักษ์พิเศษ ต่อมาได้เสด็จไปทรงศึกษาวิชาแพทย์ในประเทศสหรัฐอเมริกาสิ้นพระชนม์ในรัชกาลที่ 7 เมื่อวันที่ 24 กันยายน ปีมะเสงเอกศกจุลศักราช 1291 ตรงกับปีพระพุทธศักราช 2472 ในเวลานั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบันพระชนมายุได้เพียงแค่พระชนมพรรษาได้เพียงแค่ยังไม่ถึง2 ปีบริบูรณ์นะครับ พระชนมายุของสมเด็จพระบรมราชชนกในเวลาเมื่อสิ้นพระชนนั้น 43 พรรษา ได้ทรงรับสถาปนาเฉลิมพระเกียรติพระอัฐิเป็นกรมหลวง เมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2472 ในรัชกาลที่ 8 ทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระราชบิดาและในรัชกาลปัจจุบัน ทรงพระกรุณาทรงสถาปนาเป็นสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2513 วันเดียวกันกับที่ทรงสถาปนาสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลขึ้นเป็นสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเมื่อปี 2513 นะครับในวันนี้พระราชสรีรังคารของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีจะได้ประดิษฐานอยู่ในคูหาเดียวกันกับสมเด็จพระบรมราชชนกซึ่งได้ประดิษฐานไว้เมื่อหลายสิบปีก่อนล่วงมาแล้วนะครับภายในบริเวณซุ้มคูหานั้นโดยมากแล้วจะเป็นที่ประดิษฐานพระราชสรีรังคารของเจ้านายในสายสมเด็จพระพันวษาก็จะมีพระพุทธรูปประจำพระชนมวารประจำวันเกิดหรือวันประสูติ ของเจ้านายพระองค์นั้นเป็นต้นว่าในคูหาที่จะเป็นที่ประดิษฐานพระราชสรีรังคารของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในวันนี้เจ้าพนักงานพระราชพิธีได้อัญเชิญพระพุทธรูปปางถวายเนตรคือปางประจำวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีขึ้นประดิษฐานคู่เคียงกับพระพุทธรูปปางรำพึงนะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำวันพระราชสมภพในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก นอกจากนั้นแล้วในคูหาเดียวกันนั้นซึ่งคงคับแคบแล้วเราคงไม่มีโอกาสนำภาพให้ท่านผู้ชมชมได้ในวันนี้นะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เล็กพอสมควรทีเดียวนะครับก็ยังมีพุทธรูปประจำพระชนมวารหรือประจำวันพระราชสมภพของเจ้านายพระองค์อื่นกำกับอยู่กับพระราชสรีรังคารอีกเป็นจำนวนมากเป็นต้นว่าพระพุทธรูปประจำพระชนมวารสมเด็จพระบรมราชปิตุลาธิบดีเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต กรม สยามกุฎราชกุมารอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็น บรรยากาศภายในของที่ประดิษฐาน พระราชสรีรังคารในวันนี้ที่มีชื่อว่าอนุสรณ์สถานรังสีวัฒนาส่วนในพระอุโบสถที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อเสด็จพระดำเนินแรกถึงนั้นจะเสด็จพระดำเนินเข้าไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในพระอุโบสถณที่นั้นมีพระบรมราชสรีรังคารและพระราชสรีรังคารประดิษฐานอยู่แล้วสององค์นะครับคือพระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์หนึ่ง และพระราชสรีรังคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีรัชกาลที่ 7อีกพระองค์